เช็คด่วนแบบไม่ต้องทำหน้าเครียดก่อนนะ แต่ขอให้ตั้งใจนิดนึง เพราะตับของคุณเป็นเหมือนพนักงานหลังบ้านที่ทำงานหนักที่สุดในร่างกาย ทำทุกอย่างเงียบๆ ไม่บ่น ไม่โพสต์ ไม่ไหวลงโซเชียลด้วยซ้ำ ทั้งที่มันทำงานแทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดการสารอาหาร ช่วยควบคุมน้ำตาล สร้างน้ำดีช่วยย่อยไขมัน กำจัดของเสีย ช่วยจัดการยา แอลกอฮอล์ และสารพัดสิ่งที่คุณเผลอกินเข้าไปแบบคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ปัญหาคือ ตับเป็นอวัยวะที่อึดมาก อึดจนบางทีเริ่มล้าแล้วมันยังไม่ส่งสัญญาณให้คุณรู้แบบชัดๆ ไม่ได้กดสัญญาณฉุกเฉิน ไม่ได้ขึ้นป้ายไฟนีออนว่าช่วยด้วย แต่จะส่งสัญญาณแบบเนียนๆ เหมือนอาการทั่วไปในชีวิตประจำวัน เช่น เหนื่อยง่าย คันๆ แปลกๆ แน่นท้อง อึไม่เหมือนเดิม หรือรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแปลกไปนิดๆ แล้วคุณก็มักจะโทษทุกอย่างก่อน ยกเว้นตับ โทษนอนน้อย โทษงาน โทษอากาศ โทษน้ำตาล โทษแฟน โทษหมาแมว โทษดาวพุธถอยหลัง แต่ไม่โทษตับ คลิปนี้มีนาจะพาคุณเช็ค เจ็ด อาการที่คนจำนวนมากมองข้าม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อย อยู่ยาว หรือมาหลายข้อพร้อมกัน มันคือการสะกิดเบาๆของร่างกายว่าช่วยหันมาดูฉันหน่อย ย้ำอีกทีนะ นี่เป็นความรู้ทั่วไป ไม่ใช่การวินิจฉัยโรค อาการแต่ละอย่างมีสาเหตุได้หลายแบบ แต่การรู้ไว้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้เร็วขึ้น ว่าควรไปตรวจจริงจังเมื่อไหร่ อาการข้อ หนึ่ง ตาเหลือง หรือผิวเหลือง อันนี้คือสัญญาณคลาสสิกที่คนเคยได้ยิน แต่หลายคนก็ยังพยายามปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นไฟในห้อง หรือคงถ่ายรูปติดโทนอุ่น ความจริงคือ ถ้าตับจัดการบิลิรูบิน หรือสารสีเหลืองจากการสลายตัวของเม็ดเลือดแดงได้ไม่ดี สารนี้อาจสะสมจนทำให้ตาขาวออกเหลือง หรือผิวดูเหลืองขึ้นได้ บางคนจะเห็นชัดที่ตาขาวก่อน ถ้าคนรอบตัวเริ่มทักว่าทำไมตาดูเหลือง นั่นไม่ใช่คำชมเรื่องเมคอัพนะ อาการข้อ สอง ปัสสาวะสีเข้มผิดปกติ ไม่ใช่เข้มเพราะคุณดื่มน้ำน้อยจนร่างกายอยากเอาถ้วยรางวัลขาดน้ำแห่งปีไปฝาก แต่เป็นเข้มแบบชาแก่ๆ หรือโคลาทั้งที่คุณก็รู้สึกว่าดื่มน้ำพอแล้ว บางกรณีสีเข้มเกิดจากบิลิรูบินถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้น ถ้าปัสสาวะเปลี่ยนสีแบบแปลกๆ อยู่หลายวัน โดยไม่มีเหตุชัดเจน ก็เป็นอีกสัญญาณที่ควรใส่ใจ โดยเฉพาะถ้ามาพร้อมตาเหลือง สองข้อนี้เป็นเหมือนเสียงดังของตับ แต่ตับไม่ได้มีแค่นี้ มันยังมีสัญญาณแบบเงียบๆ ที่ทำให้คนพลาดได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไล่ทีละข้อแบบเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องกลัวศัพท์แพทย์ ไม่ต้องเปิด Google ตอนตีสามให้ใจเต้นแรงเอง
อาการข้อ สาม อุจจาระสีซีดมาก เทาๆ หรือเหมือนดินเหนียว ใช่ เรากำลังคุยเรื่องอึ เพราะอึเป็นรายงานผลการทำงานของร่างกายที่ซื่อสัตย์มาก ปกติน้ำดีจะช่วยให้สีอุจจาระออกน้ำตาลตามธรรมชาติ ถ้าน้ำดีไหลไม่ดี หรือมีปัญหาบางอย่าง สีอุจจาระอาจซีดลงอย่างชัดเจนจนดูแปลกตา ถ้าคุณเห็นว่าอึของตัวเองเปลี่ยนสีไปแบบผิดวิสัย แล้วเป็นต่อเนื่อง ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วหาย โดยเฉพาะถ้ามาพร้อมปัสสาวะเข้มและตาเหลือง แบบนี้อย่าคิดว่า คงเป็นเพราะกินนมแล้วจบ เพราะมันเป็นชุดสัญญาณที่ควรไปตรวจจริง ๆ อาการข้อ สี่ คันตัวเรื้อรังแบบหาสาเหตุไม่ได้ อาการนี้ทำให้คนหงุดหงิดมาก เพราะมันเหมือนผีหลอก คันอะไรของฉัน คุณเปลี่ยนสบู่แล้ว เปลี่ยนครีมแล้ว ซักผ้าแล้ว ยังจะคันอีก ถ้าร่างกายมีการคั่งของสารบางอย่างที่เกี่ยวกับน้ำดีในกระแสเลือด มันอาจกระตุ้นความคันได้ บางคนคันทั้งตัว บางคนคันมากตอนกลางคืน และที่สำคัญคือ คันได้โดยไม่มีผื่นชัดเจน ถ้าคันแบบนี้อยู่ยาว และไม่มีเหตุเรื่องผิวหนังรองรับ ก็เป็นอีกอาการที่ควรเอามาใส่ในรายการต้องเช็ค อาการข้อ ห้า บวมแปลกๆ หรือท้องอืดบวมโดยไม่มีเหตุ ตับไม่ได้เป็นแค่ตัวกรอง แต่มันเป็นเหมือนโรงงานที่ช่วยสร้างโปรตีนบางอย่าง ที่เกี่ยวกับการรักษาสมดุลน้ำในหลอดเลือด เมื่อการทำงานของตับรวน ร่างกายอาจกักน้ำ หรือมีการรั่วของของเหลวมากขึ้นทำให้เกิดอาการบวมได้ เช่น ขาบวม เท้าบวม ข้อเท้าบวม หรือในบางกรณีท้องดูอืดบวมผิดปกติ แบบไม่ใช่กินบุฟเฟ่ต์แล้วแน่น แต่เป็นบวมที่รู้สึกไม่ปกติ แน่น อึดอัด แล้วเป็นซ้ำๆ แน่นอนว่าอาการบวมมีสาเหตุได้หลายอย่าง ตั้งแต่การนั่งนาน ฮอร์โมน เกลือโซเดียม ไปจนถึงหัวใจและไต แต่ประเด็นคือถ้ามันเกิดร่วมกับอาการอื่น ๆ ที่เราคุยไปแล้ว คุณไม่ควรปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติของชีวิต เพราะร่างกายกำลังบอกว่า สมดุลบางอย่างกำลังเริ่มเพี้ยน ตรงนี้มีนาขอให้คุณจับหลักง่าย ๆ สอง อย่าง หนึ่ง. อาการแบบนี้ถ้าเกิดครั้งเดียวแล้วหาย อาจยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ สอง. แต่ถ้าเกิดบ่อย เกิดนาน หรือเกิดหลายข้อพร้อมกัน นั่นคือ pattern ที่ควรพาไปเจอการตรวจจริง ๆ เพราะตับเวลามันเริ่มล้า มันไม่ได้ล้มทันที มันค่อยๆทำงานช้าลง ค่อยๆ ส่งสัญญาณผ่านระบบอื่น แล้วคุณจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ร่างกายแปลก ทั้งที่จริง ๆ ร่างกายไม่ได้แปลก มันกำลังแจ้งเตือนแบบสุภาพอยู่ต่างหาก
อาการข้อ หก ช้ำง่าย เลือดออกง่าย หรือเลือดหยุดยากกว่าปกติ นี่เป็นอาการที่คนมักไม่เชื่อมโยงกับตับ เพราะเรามักคิดว่าเลือดออกก็เรื่องแผล เรื่องเหงือก เรื่องจมูก แต่ตับมีบทบาทสำคัญในการสร้างปัจจัยการแข็งตัวของเลือด ถ้าตับทำงานได้ไม่ดีบางส่วน คนบางคนจะเริ่มสังเกตว่าช้ำง่ายผิดปกติ โดนนิดเดียวก็เป็นรอย หรือมีเลือดกำเดาไหลบ่อย เหงือกเลือดออกง่าย หรือแผลเล็กๆ ดูเหมือนจะใช้เวลานานกว่าจะหยุดเลือด บางคนอาจเห็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆ เป็นลายคล้ายใยแมงมุมบนผิวหนัง หรือมีจุดแดงๆ ม่วงๆ เล็กๆ ขึ้นง่าย ซึ่งอาจเกิดได้หลายเหตุ แต่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่พบได้ในคนที่มีความเปลี่ยนแปลงด้านตับ และการไหลเวียนบางแบบ จุดสำคัญคือ ถ้ามันเริ่มเกิดมากขึ้นหรือถี่ขึ้นแบบไม่มีคำอธิบายก็อย่ามองข้าม
แล้วเรามาถึงอาการที่คนส่วนใหญ่จะพูดพร้อมกันว่า อันนี้ทุกคนก็เป็น อาการข้อ เจ็ด เหนื่อยง่าย เพลียเรื้อรัง สมองมึนๆ หรือโฟกัสยาก ใช่ ทุกคนเหนื่อย โลกนี้เหนื่อย งานเหนื่อย ชีวิตเหนื่อย แต่มีความเหนื่อยแบบหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผล คือคุณไม่ได้ทำอะไรหนัก ไม่ได้อดนอนสุดๆ แต่กลับรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ร่างกายลดไวผิดปกติ ลุกมาก็ไม่สดชื่น ทำงานก็เหมือนสมองติดโหมดประหยัดพลังงาน คิดช้า หงุดหงิดง่าย หรือรู้สึกมึนๆทั้งวัน ตับเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมและการจัดการพลังงานของร่างกาย รวมถึงการจัดการสารบางอย่างในเลือด เมื่อระบบนี้รวน คนบางคนจึงรู้สึกเพลียเรื้อรังแบบอธิบายยาก และนี่คือเหตุผลที่อาการนี้ถูกละเลยมากที่สุด เพราะเรามักโทษอย่างอื่นหมด แล้วใช้ประโยคสุดท้ายว่าคงเครียด ทั้งที่บางทีร่างกายกำลังต้องการให้คุณเช็คสุขภาพจริง ๆ ในกรณีที่รุนแรงขึ้น อาจเกิดอาการสับสน ง่วงนอนมากผิดปกติ หรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปแบบชัดเจน อันนี้ไม่ใช่แนวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู ถ้ามีอาการหนักหรือแปลกมาก โดยเฉพาะร่วมกับตาเหลือง บวมมาก หรือมีเลือดออก
We've run all the tests, and unfortunately the results are not what we hoped for.
ผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เพราะมันอาจเป็นสัญญาณของภาวะที่ต้องประเมินเร่งด่วน มีนาขอย้ำด้วยความจริงใจว่า เป้าหมายของคลิปนี้ไม่ใช่ทำให้คุณกลัว แต่คือทำให้คุณฉลาดขึ้นในการสังเกตร่างกาย ตับเป็นอวัยวะที่บางครั้งเสียหายได้โดยไม่ปวด ไม่เจ็บแบบตรงๆ เพราะมันไม่มีสัญญาณประสาทแบบที่จะเจ็บชัดเหมือนกล้ามเนื้อ แต่ร่างกายจะส่งสัญญาณผ่านระบบอื่นแทน และถ้าคุณจับสัญญาณได้เร็ว คุณจะมีโอกาสแก้ไขและดูแลได้เร็วขึ้น สรุป เจ็ด อาการอีกครั้งแบบจำง่ายๆ ไม่ต้องท่องเป็นตำรา หนึ่ง. ตาเหลืองหรือผิวเหลือง สอง. ปัสสาวะเข้มผิดปกติแบบไม่มีเหตุชัดเจน สาม. อุจจาระซีด เทา หรือสีอ่อนผิดวิสัย สี่. คันตัวเรื้อรังแบบหาสาเหตุผิวหนังไม่ได้ ห้า. บวมหรือท้องอืดบวมผิดปกติ รวมถึงขาและข้อเท้าบวม หก. ช้ำง่าย เลือดออกง่าย หรือเลือดหยุดยากกว่าปกติ เจ็ด. เหนื่อย เพลีย สมองมึน โฟกัสยากแบบไม่สมเหตุสมผล ทีนี้คำถามคือ แล้วควรทำยังไงต่อ อย่างแรกอย่าแตกตื่น เพราะความตื่นตระหนกไม่ได้ช่วยให้ค่าตรวจดีขึ้น อย่างที่สอง อย่าพยายามวินิจฉัยตัวเองจากอาการเดียว แล้วตัดสินชะตาชีวิตทั้งเรื่อง เพราะอาการหลายอย่างซ้อนกันได้กับปัจจัยอื่น เช่น การพักผ่อนไม่พอ ภาวะโลหิตจาง ปัญหาฮอร์โมน ยา หรือปัญหาทางระบบอื่น แต่สิ่งที่ควรทำแน่ ๆ คือ ดูรูปแบบ ถ้าอาการเป็นต่อเนื่อง เป็นซ้ำๆหลายวันหรือหลายสัปดาห์ หรือมีหลายข้อพร้อมกัน โดยเฉพาะชุดตาเหลือง บวกปัสสาวะเข้ม บวกอุจจาระซีด แบบนี้อย่ารอให้หายเอง การตรวจเลือดพื้นฐานสามารถช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นได้มาก เช่น ค่าการทำงานของตับ บิลิรูบิน และตัวชี้วัดอื่น ๆ รวมถึงแพทย์จะช่วยประเมินความเสี่ยงจากประวัติการใช้ยา อาหาร เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำหนักตัว โรคประจำตัว และปัจจัยอื่น ๆ
อีกเรื่องที่สำคัญคือ ถ้าคุณกินยาหรืออาหารเสริมเป็นประจำ รวมถึงสมุนไพรต่างๆ ให้จำไว้ว่า ธรรมชาติไม่ได้แปลว่าปลอดภัย เสมอ
Good morning.
เพราะ สุดท้ายคนที่ต้องทำงานหนักเพื่อ
Please tell me what's been bothering you.
จัดการสิ่งเหล่านั้นก็คือตับ
I've been having these headaches for about a week.
การบอกข้อมูลทุกอย่างกับแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ท้ายที่สุด คลิปนี้เป็นความรู้ทั่วไปไม่ใช่คำวินิจฉัย ถ้าคุณกังวลการไปตรวจจริง คือทางที่ฉลาดและปลอดภัยที่สุด เพราะมันให้ความชัดเจนมากกว่าการเดา แล้วดีกว่าการปล่อยให้ร่างกายส่งสัญญาณ แล้วเราเมินใส่คำถามชวนคอมเมนต์ ใน เจ็ด อาการนี้คุณคิดว่าคนส่วนใหญ่มักมองข้ามข้อไหนมากที่สุด และเพราะอะไร ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ